มาพี่น้อง ขั่วหนูครับมื้อนี้ ขั่วหนู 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 นี่เครื่องเขาตำเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้องนะครับ มาเด้อครับพี่น้องเด้อ มาขั่วหนูนำกันนะครับพี่น้องเด้อนะครับ มื้อนี้เฮาขั่วหนูนาสองตัวใหญ่เลยนะครับพี่น้อง เฮาสับไว้เรียบร้อยนะครับพี่น้องเด้อ สับหนูไว้เรียบร้อยนะครับ ทำความสะอาดเรียบร้อยครับพี่น้อง เฮาก็สิสูตรนี้ เฮาสิคนเครื่องใส่ไปนำเลยนะครับพี่น้องเนาะ ตำเครื่อง เครื่องก็สิมีข่า มีพริกนะครับ มีหัวหอมนะครับ แล้วก็มีตะไคร้นะครับพี่น้องเด้อ ตำสามอย่าง สี่อย่างใส่กับกระเทียมนะครับพี่น้องเนาะ ตำเรียบร้อยแล้วเฮาก็สิเอาไปตั้งไฟเลยนะครับพี่น้อง เอาไปตั้งไฟเลยครับ ไฟอ่อนๆ เฮาเอาไฟไปตั้งเลย ตั้งเรียบร้อยแล้วเฮาก็คนนะครับ ขั่วจักหน่อยนะครับ พอมีรสชาติหอมนะครับ ขั่วให้เครื่องหอมนะครับ ให้เขาเข้าเครื่อง คายเครื่องออกมา ให้น้ำมันเครื่องมาล่ะเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากนั้นเฮาก็สิเติมน้ำลงไปนะครับ พอมันได้ที่แล้วเฮาสิเติมน้ำลงไปเลยนะครับพี่น้องเนาะ หอมๆ เลยครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง เมนูอีสานบ้านเฮานะครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้เฮาสิขั่วหอมๆ นะครับ ที่เด็ดนะครับ มื้อนี้มีผักอีตู่ไทยนะครับพี่น้อง พี่น้องฮู้จักผักอีตู่ไทยบ่ครับ ทางยโสธรเพิ่นที่เด็ดหลายนะครับ ใส่ขั่วหนูนี่แซ่บครับพี่น้อง มาเบิ่งกันเลยครับพี่น้อง แซ่บๆ กันครับ เรียบร้อยครับพี่น้องนะครับ เป็นเมนูขั่วหนูนะครับ ขั่วใส่ผักอีตู่ไทยนะครับ ผักอีตู่ไทย แล้วก็เป็นผักหอมบัวนะครับพี่น้องเด้อ ขั่วหอมๆ ขอโทษขออภัยนะครับ บ่ได้เฮ็ดขั้นตอนการปรุงให้พี่น้องเบิ่งนะครับพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลาย แต่ก็แซ่บคือเก่าครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้รับประกันเลยครับว่ารสชาติจัดจ้านนะครับ รสชาติที่เด็ดนะครับ แซ่บคือเก่าครับพี่น้อง เป็นขั่วหนูนะครับ ขั่วหนูนาบ้านเฮาครับพี่น้อง มาเด้อครับพี่น้องเด้อ มาแซ่บๆ กันกับจ่าชาตินะครับพี่น้อง พี่น้องมาเด้อครับพี่น้องเด้อ
ตัดก่อน เดี๋ยวบอก